ดูดวงชาวราศีเมษ ถ้าฝันว่าเทวดามาบอก จะถูกรางวัลที่หนึ่งจะทำไง นะครับคุณจะเชื่อหรือไม่ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะครับความฝันเยอะแยะมากมาย แต่ว่าถ้าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นบอกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ส่วนมากจะเป็นตรงกันข้ามหรือเปล่านะผมก็บอกได้เลยว่าไม่ใช่ครับผมสิ่งต่างๆเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกนี้เทวดามาบอกถึงบ่งบอกถึงแสงสว่างแสงทิพย์เพราะฉะนั้นท่านจงคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบจะทำยังไง นะผมเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกนี้นะผมการที่ท่านจะฝันถึงเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าถือว่าเป็นฝันที่ดี นะผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายรางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นจริงก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งผิดพลาดหรือเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาธุรกิจการงานก็จะเริ่มดีขึ้น นะผมการค้าการงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถ้าท่านฝันเห็นภูตผีปีศาจบ่งบอกถึงเรื่องราวร้ายๆเรื่องราวไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเทวดามาท่านจะทำยังไง นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตา นับเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าจะส่งมอบดวงแก้วมณีจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะผมไฮพิเทศบังเกิดขึ้นในโชคชะตาแปลว่าเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิดถึงฝันถึงเทวดา นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะทำยังไงก็ต้องคิดพินิจให้ดีนะผมจงจำไว้เลยว่าสวรรค์ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับความฝัน ถ้าเป็นเรื่องภูตผีปีศาจอสูรกายครับด้านล่างก็บ่งบอกถึงเรื่องที่น่ากลัว ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ถึงเวลาหนึ่งเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข รับเดอะเลเวอร์บังเกิดขึ้นในโชคชะตานกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลมีการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย จัดหนักจัดเต็ม เดอะสตาร์ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค สามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี รับหนึ่งไม้เท้าดวงชะตาจะเปิดมีการจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ครับผมถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลปีศาจมารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเข้ามากลั่นแกล้ง เพราะฉะนั้นระวังให้ดีด้วยนะ ถ้าเทวดา นะผมเป็นเทวดาบนสวรรค์จริงก็ถือว่าโชคดีไปถ้าปีศาจหมู่มารแปลงกายมานะผมท่านควรที่ต้องสังเกตความฝันของท่านดีๆนะครับ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านควรที่ต้องสังเกตให้ดีเพราะว่าท่านพร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะปะทะกับใครบางคนดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค
ดวงชะตาของราศีเมษประจำเดือนมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในหลายด้าน โดยเฉพาะด้านการงานและการเงิน ซึ่งจะส่งผลให้ชาวราศีเมษมีความมั่นใจและกระตือรือร้นมากขึ้น ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับโอกาสและความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นช่วงเวลาแห่งอำนาจ และการได้รับการยอมรับคุณอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญ ที่มีความรับผิดชอบสูงหรือได้รับโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งจะนำมาซึ่งรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วย การทำงานของคุณจะโดดเด่นและได้รับการชื่นชม จากผู้บังคับบัญชาคุณมีความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการจัดการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก ซึ่งอาจนำไปสู่การได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการสำคัญหรือวางแผนงานในระยะยาว อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสารและการแสดงออกทางอารมณ์ เนื่องจากอาจเกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาได้ หก พยายามรักษาความสุภาพ และใจเย็นในการทำงานร่วมกับผู้อื่น นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาตนเองไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการเข้าร่วมการอบรมต่างๆเพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ในการทำงาน ห้า ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณในอนาคต สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระหรือประกอบธุรกิจส่วนตัวจะพบว่ามีโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ เข้ามาอาจได้รับการติดต่อจากลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจ ห้า ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบและไม่ควรตัดสินใจด้วยความรีบร้อน ด้านการเงิน ในเดือนนี้ดวงการเงินของชาวราศีเมษมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน หนึ่ง สี่ คุณอาจได้รับรายได้พิเศษ หรือโบนัสจากการทำงานหรืออาจมีโอกาสทางการเงิน ที่ไม่คาดคิดเข้ามา หนึ่ง ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นคงทางการเงินให้กับคุณ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเนื่องจากอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เช่นกัน หนึ่ง ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและจัดสรรเงินสำหรับการออมและการลงทุนด้วย สำหรับการลงทุนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพิจารณาลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง เช่นอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนในหุ้นของบริษัทขนาดใหญ่ ที่มีความมั่นคง สอง แต่ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการจัดการหนี้สิน หรือภาระทางการเงินที่มีอยู่คุณอาจสามารถชำระหนี้บางส่วนได้ ซึ่งจะช่วยให้สถานะทางการเงินของคุณดีขึ้นในระยะยาว ห้า อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการใช้จ่ายตามอารมณ์ ควรพิจารณาความจำเป็นและความคุ้มค่าก่อนตัดสินใจซื้อสิ่งของหรือบริการต่างๆ หก นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการเป็นผู้ค้ำประกัน หรือการก่อหนี้ที่เกินความสามารถในการชำระเพื่อป้องกันปัญหาทางการเงินในอนาคต หก สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจอาจพบว่ามีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มช่องทางการทำรายได้ใหม่ๆ ห้า ควรพิจารณาโอกาสเหล่านี้อย่างรอบคอบและวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ สรุป โดยรวมแล้วดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงินคุณจะพบกับโอกาสและความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ซึ่งจะนำมาซึ่งความมั่นคงทางการเงินด้วย อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสารและการควบคุมอารมณ์ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น รวมถึงการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและมีวินัยเพื่อรักษาความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว การพัฒนาตนเองและการเปิดรับโอกาสใหม่ๆ จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จ ในช่วงเวลานี้ดังนั้น ควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนและลงมือทำสิ่งต่างๆเพื่อความก้าวหน้าในอนาคต ทั้งในด้านการงานและการเงิน ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนนี้มีความน่าสนใจ ทั้งในด้านความรักสำหรับคนมีคู่และคนโสดโดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ในเดือนนี้ชาวราศีเมษที่มีคู่อยู่แล้ว อาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางประการในความสัมพันธ์ดวงชี้ว่า อาจมีความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการให้ความสำคัญกับงานและการเงินมากกว่าความสัมพันธ์ คู่รักอาจรู้สึกว่ามีแต่เรื่องขัดใจกันไปหมดทำอะไรก็หงุดหงิดใส่ กันส่งผลให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น เท่าที่ควรอย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้น คำแนะนำสำหรับคนมีคู่ หนึ่ง ควรอดทนและอดกลั้นที่จะใช้อารมณ์รุนแรงหรือเกรี้ยวกราดโดยไม่มีเหตุผล สอง พยายามทำตัวสงบเสงี่ยมและยอมเป็นผู้ตามบ้าง สาม ให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่ดีและการเข้าใจกัน สี่ ใส่ใจและให้เวลากับคู่รักมากขึ้นแม้จะมีภาระงานมาก สำหรับคู่ที่วางแผนจะแต่งงานเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุย และวางแผนอนาคตร่วมกันแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่การร่วมมือกันฝ่าฟันอุปสรรคจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีเมษที่โสดเดือนนี้อาจยังไม่ใช่ช่วงที่จะได้พบรักแท้แต่ก็มีโอกาสที่น่าสนใจรออยู่ดวงชี้ว่าคุณอาจยังไม่ได้เจอใครที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตแต่ก็มีโอกาสที่จะได้พบปะผู้คนใหม่ๆจากการทำงาน หรือกิจกรรมต่างๆคนโสดอาจพบว่าตนเองยังติดอยู่กับความรักในอดีต ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคในการเปิดใจรับความรักใหม่ อย่างไรก็ตามมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสนใจโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่าและมีฐานะดี คำแนะนำสำหรับคนโสด หนึ่ง พยายามเปิดใจและมองหาโอกาสใหม่ๆในความรัก สอง ไม่ควรยึดติดกับอดีตมากเกินไป สาม ให้ความสนใจกับคนรอบข้างมากขึ้น สี่ ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับคนที่เพิ่งรู้จัก สำหรับคนที่กำลังคุยกับใครอยู่อาจเริ่มรู้สึกว่านิสัยเข้ากันไม่ค่อยได้ความสัมพันธ์ อาจดูเหมือนจะนิ่งๆในช่วงนี้แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้งมากขึ้น โดยสรุปแม้ว่าเดือนนี้อาจไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุดสำหรับความรักของชาวราศีเมษแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองทั้งในด้านการควบคุมอารมณ์การสื่อสารและการเข้าใจคู่ความสัมพันธ์มากขึ้นการอดทนและใจเย็นจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาและพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้